สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม Fairy Tail Forces Unite ผมขอแนะนำร้าน Easycard เติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย แถมยังมี Fairy Pass อีกด้วย เอาละครับวันนี้ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนคนอีกเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองอ่าวันนี้ผมมาในเรื่องของเจ้า Cobra นะครับ จากที่ได้กล่าวไปในคลิป repatch ใหม่ครั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันเนี่ยเก่งขนาดไหนนั่นเองอ่านี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไปได้เวท classroom นะครับที่แบบไปสู้กันในแบบคลาสเดียวกันเนาะได้ที่หนึ่งมานะครับได้ที่หนึ่งเพราะเจ้า Cobra ตัวนี้เลยนะครับจริงๆคือเขาผนึกบ่อยมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู stat โดยรวมของเขากันก่อนนะครับโอเคไปกันเลยนี่นะครับก็คือหน้าตาของเจ้า Cobra นะครับนี่ดูหล่อเท่มาก มือล้วงกระเป๋าโอ้โหเท่มากมั้ง <laughs> จิโกมากโอ้โหนี่นะครับ stat โดยรวมของเขาคือนี่เลยเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้เลเวลเจ็ดนะครับเลเวลเจ็ดขอแนะนำว่าเลเวลเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็ skill hit ของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม นะครับก็ speed อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับอ่าตอนเลเวลหนึ่งผมก็จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่เนาะอ่ะแล้วก็ไปดูที่ skill ของเขากันนะครับนี่ skill แรก มังกรพิษคำรามนะครับ skill นี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูนะครับเป็น damage เวท หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษได้นั่นเองอ่าถัดไปนะครับ skill เขี้ยวแฝดมังกรพิษนะครับอ่า skill นี้เนี่ยเป็น skill หากินของเจ้า Cobra ตัวนี้เลยนะครับซึ่งเป็น skill ผนึกนั่นเองเป็น skill จุดขายของเจ้าตัวนี้เลยนะครับมีโอกาสผนึกศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะโจมตีเป็นสามเป้าหมายคือจะผนึกแค่ตัวที่เราล็อกเป้าไว้เท่านั้นนะครับสมมติเราใช้ skill หมู่ถูกปะคือเราล็อกตัวไหนไว้เนี่ยมันจะผนึกแค่ตัวนั้นนะไม่ได้แบบมีโอกาสทั้งสามตัวนะแค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> จริงๆถ้ามีทั้งสามตัวมันก็โกงเกินไปนะครับอ่ะ skill ต่อไปนะครับเป็น skill หมัดเหล็กมังกรพิษนะครับซึ่ง skill นี้จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสามคนด้วยกันโดยจะใช้กรงเล็บของมังกรพิษเนี่ยกวาดโจมตีไปนะครับ damage ค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะไม่ได้แรงมากอะไรนะครับแล้วก็ skill ถัดไปเป็น skill passive นะครับนี่เป็น skill พิษกัดกร่อนนะครับ เมื่อติดพิษเนี่ยจะทำความเสียหาย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าของพลังเวทของเป้าหมายนะครับก็คือถ้าพลังเวทของเขาเยอะเนี่ยก็จะโดนพิษแรงนั่นเองอ่าแล้วก็ skill ถัดไปนะเป็น skill เวทดับฟัง skill นี้เนี่ยจะมีผลกับ damage กายภาพเท่านั้นนะครับเมื่อศัตรูโจมตีกายภาพเข้ามาหาเราใช่ไหมมันจะเพิ่มโอกาสการหลบหลีกกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งจะ combo กับ skill ถัดไปของเรานั่นเองนะครับ skill ที่หกก็คือ อ่านความคิดนั่นเองนะครับอ่านความคิด skill นี้เนี่ยเมื่อเราหลบหลีก skill ของศัตรูได้นะครับจะทำให้โอกาสผนึกของเราเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นคือตอนแรกมันมากอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็เพิ่มมากขึ้นไปอีกโอ้โหแบบโดนชัวร์ๆแน่ๆเลย ถ้าไม่ล็อกตัวที่โดนผนึกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ skill passive ต่อไปก็เป็นพวกทั่วไปเลยนะครับคือเพิ่ม seal hit ของตัวเองแล้วก็ลด seal hit ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองอ่ะก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้า Cobra นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาเหยื่อรายแรกของเราก่อนดีกว่าว่าเป็นใครนะครับอ่ะนี่คนนี้คนนี้เขาเดินนะครับคนนี้เขาเดินเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เอ้ยมานี่ก่อนได้เปล่า เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะ หายไปแล้ว โอเคหาคนแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคจากที่ผมหามานานมากๆมากมากเลยนะครับกว่าจะเจอแต่ละคนนี่แบบโอ้โห เลือดตาแทบแตก โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเจ้าคอบร้าของเราเนี่ยเก่งขนาดไหนนะครับปุ๊บอ่าติดไปแล้วเห็นไหมทีเดียวติดเลยนะครับคือโอ้โหดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะมาลองกับพวกปีศาจแล้วเนาะคือหาคนมานานมากแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคการเล่นเจ้าเวทอัคระให้ดูกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปเร็วๆนี้แหละอ่า โอ้โหโดนไปก่อนเลยอือหือเจ้าเกรนะครับ วิ่งมาสับเลยไง โอเคเราก็ผนึกไปเลยนะครับผนึกเป็นไอ้นี่แล้วกัน แล้วก็ฆ่าหมีเขานะครับ ฟึบ โอ้โหไม่ติดอืมนั่นไงลักซัดโดนไปแล้วนะครับสองเป้าแล้วนะครับตอนนี้ อือ บอกเลยเลยว่าอัคระนะครับถ้าไม่ late game จริงๆสู้ใครไม่ค่อยได้นะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งนะครับต้องเน้นแบบพวกทีมเรานิดนึงนะครับ พึ่งพาตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับถ้าพวก พี วี พี เนี่ย เจอคลาสอื่นอาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับ แรกๆก็ต้องทนเล่นหน่อยเนาะแต่ late game มาคืออันดับหนึ่งแน่นอนนะ <laughs> เก่งมากเออไม่ติดนะครับครั้งนี้ตีไปสามครั้งติดไปสองเลยนะครับเยอะมากๆเฮลักซัสเขาจะตายแล้วนะอือ ไม่ตายเว้ย อึดจังอะ อืมฮิวไง อือ อืออือคอมบ้านเราก็ใกล้ตายแล้วนะ <laughs> ปางตายเหมือนกันนี่วะ จับไปติดไหมเฮ้ย เขาทำอะไรเนี่ยหนีหรือเปล่าอย่าหนีนะอือติดไปแล้วครับอืมนี่ไงติดอีกแล้วนะครับนี่สำหรับเจ้าคอบร้านะครับติดผนึกไปอีกตัวนึงครับสำหรับเอลซ่าโดนไปเรียบร้อยนะครับโหล่วงไปสามเลย ทีนี้แหละเพื่อนเอ๋ยอือล่วง <laughs> ตายตาย อืมจับไม่ได้นะคอบร้าอืม น่าจะไปล็อกเป้ากลางแน่เลยก็เลยจับไม่โดนนะครับอือ ตายนี่นะครับเป็นยังไงครับสำหรับเจ้าคอบร้าตัวนี้ล็อกบ่อยมากโอ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอเค เออเดี๋ยวผมไปเล่นด่านให้ดูกันนะครับนี่เจ้าหมูตัวนี้แล้วกัน โอเคเข้ามาเลยนะครับนี่ ผมขอจับหมูตัวนี้ก่อนนะครับมันกวนตีนมากพูดตรงๆไอตัวนี้เนี่ย โอเคฆ่ามันก่อนเลยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเจ้าคอบร้าจะผนึกไปได้กี่ตัวนะครับผมเคยเห็นสูงสุดนะสามตัวเนี่ยสาม turn สามตัวเลยครับนี่โดนไปแล้วตัวแรกนะครับ นี่อืมคือเขาผนึกออกบ่อยมากๆเลยนะครับ รีวิวแบบยาวๆนะครับ gameplay จริงๆ ใครทนไม่ไหวก็สามารถกอไปได้นะครับ คือจะไปรีวิวให้ดูจริงๆ คือถ้ากอไปเนี่ย เขาจะเรียกว่ารีวิวเปล่าวะ <laughs> จะมาดูหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมตัวหลักก็แบบในลงด่านแบบนี้เนาะ ก็ต้องทนดูนิดนึงนะอาจจะช้านิดนึงครับ ผมอยากให้เกมมันมีแบบคูณสองเลยเนี่ย <laughs> ให้มันเร็วหน่อยนะครับ คือมันช้ามากเลยนะ จากที่ผมสังเกตนะครับ โอเค ผมใช้ skill ธรรมดาแล้วกันนะครับ จะให้ Cobra ขังอย่างเดียวเนาะ เราจะไม่ขังแล้วกัน อือนี่ครับติดเป็นตัวที่สองแล้วนะครับ สองตัวในสอง turn นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวที่สามใน turn ที่สามแล้ว <laughs> หวังว่านะครับ อย่าทำให้ผิดหวังดีมารีวิวทั้งที โอ้โห ไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ เป็นตัวที่เขาแจกแล้วก็ถ้าเศษไม่พออะไรยังไงเนี่ย ก็ไปซื้อในร้านค้าได้อาจจะมีคนขายเนาะ นี่ผมก็ตัวนี้ไปแล้วกัน โอเคค่ายนี่เลย อือติด อือโอ้เขาไม่ใช้ skill นะครับ ใช้เป็นหมัดเหล็กมังกรพิษนะครับ อือลักซัด หมีเราตี หมีผมค่อนข้างตีแรงเลยนะครับ อืม ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ turn ที่สามแล้วโดนล็อกไปหมดเลย เป็นผมร้องไห้นะเนี่ย อ่ะ skill ธรรมดาไป ค่ายนี่เลย อือ อือติดไปอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าคือสาม turn เมื่อกี้ติดทั้งสาม turn เลยนะครับ โอ้คือเยอะมากๆ อือ ตาย ตีสาม turn ติดสาม turn นะ Cobra ตัวนี้ <laughs> เกินไปอ่ะ จริงๆ ไปหาเล่นกันเลยนะครับ คือเก่งมากๆ ใช้ช่วยแบบ ลง พี วี พี ลงบอสอะไรเงี้ย ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆก็เอาเขามาช่วยได้นะครับ แบบลงเออเจราแหละเออไม่ใช่เจราดิ บารามอ่ะ เออ ลงอันนั้นก็ช่วยได้นะครับสำหรับเจ้า Cobra นะครับ ผนึกเก่งมากๆ เมื่อกี้โดนไหมเนี่ย ไม่ได้ดู <laughs> พูดอย่างเดียว อือฆ่ามันนะครับ จบแล้วแหละ ผนึกไปสักทีไป อือ อ่ะไม่ติดไว้คราวนี้ คือผนึกบ่อยจริงๆนะครับ คือผมพูดหลายครั้งเนี่ยผนึกบ่อยเนี่ย คือไม่ได้อวยอะไรแต่มันบ่อยจริงๆนะครับ จากที่ผมลองมาหลายครั้งเนี่ย อือตาย สี่พันเก้าร้อย แล้วมาคลอฟ นี่นะครับสำหรับเจ้า Cobra คือแบบโอ้โห เก่งมากๆเลยนะ เป็นตัวแจกฟรีที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมหมูอยู่นะครับ ในวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมหมูนะครับ ถึงเที่ยงคืนเลย เอาละครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมและฟังกันนะครับ สำหรับเจ้า Cobra วันนี้นะเป็นยังไงกันบ้าง คือตอนนี้ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะ <laughs> คืออยู่เมืองนู้นแบบมันดูสว่างเกินไปนะ มาอยู่มืดๆบ้างเนาะ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยอยากถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเกมหรือว่าข้อมูลเกมเนี่ย สามารถ Comment มาด้านล่างคลิปหรือว่าทางแฟนเพจได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากติดต่องานอะไรก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ด้านล่างคลิปเลยเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายบาย